นี่แหละครับ ช่างนันท์ครับ กำลังอัดบั้งไฟ
โอ้ย
โอ้บล็อกเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่เนี่ย ยาวนี่ก็เก้าก็มัน97บ่
97
เอ้ยที่ผ่านดีๆนะ
อืม
นี่ครับสถิติหลังสุดครับหาบั้งหลังสุดไปนี่ผ่านทุกบั้งเลย โอ้ ผ่านเบิดทุกบั้งครับ เกียร์ยังครับเนี่ย
มาบิน
มาบิน อ๋อเกียร์มาบิน
โอ้ยอยากอายเว้ยกูเอ้ย
นี่ ไอ้ผู้ใดหรอก เอาบล็อกเงาใส่ครับ
นี่ต่อ
ใส่
นี่
อุ้ยเอาบล็อกสันนี้ละ เอาบล็อกผ่านดีๆครับ ไปจุดอยู่ครับทางหนองแวงครับ หนองแวงก็ ออก295ไปจุดอยู่ทาง เมืองเลยก็ ออก310ครับวันพฤหัสครับโอ้ เหลืออีกบังหนึ่งครับนี่ชุดเก่ามันนี่ แม่นบ่อันนั้น
เหลืออีกบังหนึ่ง
อีกบังหนึ่งอันนี้อัดไม่เลย
อาเทื่อละสาม
อัดไม่ได้จะบังแล้ว
สองนี่สามก็คันนี้
ใช่ โอ้อัดได้สองบังแล้วไม่ใช่ล่ะบังไฟ
พูด
โอ้ยคนละ อันนี้เป็นบังที่สามแล้วบ่เนี่ย
บังที่สาม
โอ้ยอัดแต่สองตัวนี่
บ่หลายพอได้เฮ็ดรถอยู่
ตอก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 อ่ะ โอ้ครับ เมืองหนองคายครับนี่ นักสู้ ผู้ประสบการณ์สูงครับลูกศิษย์ครูแอดลูกศิษย์ต่อเจริญ บ่เข้าใจอีหยังครับจะโทรหาครูแอด โทรหาป๋าต่อเจริญ โอ้ ต้องใส่ยังไงใส่ผ้านำ
เอาน้ำออก
ฮะ
เอาน้ำออกน้ำไหล
โอ้เอาน้ำออกโอ้เอ้า บ่เคยเห็นจังซี่เชีย
มันจะได้บังไงเพราะ
โอ้
ยามมันออกฮอต7 โล
ต้องชุบน้ำออกจังหน่อย เอาแม่น้ำอยู่บ่
นี่แหละเนาะ ผสมน้ำหลาย
โอ้ต้องสั่งโอ้ตาสั่งแม่นบ่ตาสั่ง
ของแท้
ของแท้ โอ้โล่งกึ่งนั่นใช่เจริญ อืม มันเป็นแต่เร็วแท้
บ่มีน้ำก็บ่แข็งเลยล่ะ
ว่า
แม่น
โอ้ มาบินครับมาบิน มีแต่มาบินมาเนี่ยบ่ได้ผสมปุ๋ยมาเนี่ย ว่าไหนเนี่ย
ล้วนๆแหละ
มาบินล้วนโอ้มาบินล้วนครับ
ล้วนๆ
โอ้ โอ้ต้องเอา100 กรัม เอาขีดนึงมาเนี่ย100 กรัมเนี่ย
ฮะ
เอายังให้ขีดมาเนี่ย
ขีดสี่
ขีดซี่บ่100 กรัม
ตั้งเกลือ
100 กรัมเป็นขีดนึง
ตั้งเกลือ
โอ้ บรรยากาศดีเนาะหม้องอัดบั้งไฟก็ได้ ปกคลุมด้วย ท้องข้าวสีเขียวๆครับ ต้องให้มันเท่าใด4,000บ่เท่าใด
ไอ้300 กรัมกับขีดหนึ่ง
อืม